ฮะ
โอ้นี่ดูไข่ดินี่ดูดิ
นี่
ไข่เต็มท้อง
อ๋อสุดยอดนี่เนอะใส่ลงไปแล้วครับ เอาการน้ำมันทับไปด้วยนะครับนี่
เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มานี่คือปลาไข่นะครับผมมีเมนูที่ผมอยากกินละเดี๋ยวให้พ่อทำให้นะครับ ดูพื้นคุณผู้ชมเปียกหมดเลย โอ้ ก่อไฟ <laughs> เฮ้ยทำไมพ่อก่อไฟอย่างเงี้ยพ่อ
มันคตินะฝนตกอ่ะ
อ๋อมันเปียกนะครับต้องใส่ฟืนเยอะๆก็เลยแบบโอ้โหลุกนี้เลยคุณผู้ชม เอาพ่อทำอะไรน่ะ
ฮะ
พ่อทำอะไร
โอ้โหเนี่ย
ฝนรั่ว อ๋อฝนมันรั่วนะครับโอ้ยเมื่อคืนฝนตกเยอะเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ใหญ่ขนาดนู้น
ดูคุณผู้ชมแถวนี้เปียกหมดเลย
โอ้ เต็มหมดละ
ดูโอ้โหมันรั่วครับ
มั่ว
เช้านี้ไม่ตกแล้วนะพ่อเนาะ
จะมาตกนะ
โอ้ดูคุณผู้ชมแถวนี้
เอาอย่างมาน่ะ
ฮะนี่อ๋อนี่วัตถุดิบนี่
รีบยัง กินกะ
วัตถุดิบเด็ด อะไร
อย่างไร โอ้ปลา
ปลา
โอ้ปลานี่ที่เขาทอดขายไงนี่ปลาไข่เนี่ยนะ
แม่นๆที่เขาทอดกรอบอะชุบแป้งทอดขายในตลาดนั่นแหละเนี่ยอันเดียวกันเลย
มีไข่นะเนี่ยนะขาวเนี่ย อ๋ออันเดียวกันกะแม่แม่ที่แม่แม่แม่
นี่ ผมมีเมนูที่อยากกินแล้ว
อย่างไร
ปลาอันเนี้ย ก้างมันอ่อนใช่ไหมพ่อ
แม่นอ่อนกะ
ก้างมันอ่อนเห็นไหมตอนที่เรากินทอดกรอบอะ
แม่น
ผมว่าเอาทำแบบเหมือนปลาซิวอะแอปน่าจะได้นะ
แอบ แอบกะอะไรกันนะ
เพราะก้างมันอ่อนไง
ได้แอบแม่นแม่น
เนาะ ลองดูเนาะ
ลองดู
ลองดูครับ
แอบเป็นใส่หม้อเนาะมีไข่รู้
งั้นก็วันนี้ก็เมนูแอ๊บปลาไข่
แอบปลาไข่
สูตรครัวป่าไผ่ครับ
แม่น
โอเคครับ
นี่
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับเยอะๆไหม ก่อนที่จะไปดูเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาแกะปลาเราก่อนนะครับผม โอ้มีหลายชั้นนะเนี่ย
ชั้นนี้ ปลาไข่
ไม่รู้มันเป็นปลาทะเลหรือเปล่าเพราะบ้านเราไม่มีนะเนาะ
ไม่มีปลาไม่มี
น่าจะเป็นปลาทะเลหรือเปล่า ปลาไข่ไหมปลาไข่ชื่อมันบอกปลาไข่อยู่ เทเลยพ่อ ชื่อโอ้นี่เขาแช่แข็งมานะครับ ในท้องนี่มีไข่นะพ่อเนาะ
ไข่นี่นวลนี่
นี่ไข่เต็มท้องเฮ้ยแล้วมันไม่มีขี้เหรอวะเขาให้ไม่เห็นเขาขี้ออกนะ
ไข่นี่นวลนี่ ขี้มันไม่น้อยเร็ว
ผมว่าทำไม่หมดหรอกมันเยอะพ่อเดี๋ยวแบ่งไว้หน่อยผมจะเอาไปให้น้องทอดกรอบที่บ้าน
ได้กะ
แล้วก้างมันก็อ่อนด้วยนะพ่อเนาะเคี้ยวได้หมดเลยอ่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าเอามาแอบอ่ะมันก็จะเหมือนปลาซิวไง
กลางมันอ่อน ปลาเนี่ย แม่นกะ
มันจะแบบเคี้ยวได้หมดเงี้ย
ได้หมดละ
น่าจะอร่อยครับ
ได้ละเราประมาณนี้ก็ได้ละกะ
ได้แล้วครับ ต่อไปพ่อ
ต่อไปหั่นนะ
อ๋อเดี๋ยวบอกเครื่องก่อน
ฮะเราเครื่อง
กลัวแบบจะลืมเดี๋ยวจะลืมอีก
เนี่ย ขี้ลืมนะเนาะขี้ลืมขนาดไหน
<laughs> ขี้ลืมไปเครื่องมีอะไรบ้างพ่อ
นี่ครับเครื่องนะครับผมต้นหอมผักป้อมนะครับจักไข่หอมขาวหอมแขกมะเขือส้มพริกต่อไปเครื่องปรุงนะครับข้าวมิ้นนะครับชะโลดเกลือผงถั่วเน่านะครับ
อ๋อวันนี้มีผงถั่วเน่ากับผงขมิ้นด้วยนะครับเอาไม่ใส่น้ำมันหน่อยพ่อ
น้ำมันหน่อยน้ำมันนิดหน่อย
อ๋อใส่น้ำมันด้วยนะครับคุณผู้ชม ชักมีดต้องได้กินเนื้อครับ
มีดแน่ถ้าจักมีดออกมาเนี่ยนะถ้าเนื้อก็ปลานะเนาะ
ไม่บางครั้งก็บอล <laughs> หั่นบอล
<laughs> บางครั้งมาลิ้นไหม <laughs> ไม่มาหั่นหน่อยนะครับเนี่ย
<laughs> ตัวใหญ่ก็หั่นหน่อยนะ
หั่นหน่อยถ้ามาหั่นนะเครื่องมาเข้ากูเครื่องมาเข้า
อ๋อก็เครื่องไม่เข้าครับหั่นหน่อย
หั่นกึ่งเลยนะครับ
ถ้าตัวเล็กก็ไม่ต้องหั่นแล้วมั้งพ่อ
ตัวเล็กมาหั่นละ
เนาะ ไหนๆพ่อดูไข่โอ้โหนี่ดูไข่ดูดิ
อ๋อ สุด
ข้างหนึ่งอะพ่ออีกชิ้นหนึ่งอะชิ้นห่างมันนะ นี่ดูดิ
นี่
ไข่เต็มท้อง
อ๋อสุดยอดนี่เนอะ
ผมว่ามันต้องอร่อยแน่นอนอ่ะเพราะก้างมันอ่อนอ่ะ
นี่นอน
โอ้โหเยอะมากเลยพ่อเนี่ย
เยอะขนาดนะ
ไม่หมดมั้ง
ไม่หมดไม่หมด
เดี๋ยวที่เหลือเอาไว้ทอดเดี๋ยวยังไงถ้าคุณผู้ชมอยากติดตาม เมนูไข่ปลาทอดนะก็ไปติดตามได้ที่ช่องแสนสุขนะครับ
พอเดียวครับ
ปลาเรียบร้อยครับต่อไปก็มาจัดการเครื่องกันนะครับผม
ต่อไปปรุงรสนะครับ
อันนี้ผงถั่วเน่านะครับผมตามด้วยชูรสครับและนี่ครับผม ผงขมิ้นนะครับ ปิดท้ายด้วยเกลือครับผม อันนี้ครับปิดท้าย ของจริงครับผมน้ำมันครับ
คนเข้ากันนะครับเนี่ย
อันนี้เป็นเมนูดัดแปลงนะครับ
ประมาณนี้นะครับผม
เรียบร้อยครับเดี๋ยวนำไปห่อครับผมเราห่อกี่ชั้นเนี่ยพ่อ
หลายชั้นเลย
3-4 ชั้นนู่นนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบขมิ้นนะครับผม
หลายชั้นละ
ห่อเดียวครับ
ห่อเดียวห่อเดียวปวดละเนาะ
ดูดิ
เอาลองใหญ่อยู่
นี่ห่อใหญ่ๆเลยคุณผู้ชม
โธ่ <laughs>
เต็มห่อครับห่อใหญ่มากปิดท้ายด้วยพริกนะครับจริงๆถ้ากินพริกกันได้หมดก็หั่นๆแล้วก็ใส่ลงไปได้แต่เนี่ยผมไม่กินไงก็จะใส่ข้างบนแล้วก็ถ้าพ่ออยากกินก็จะได้กัดกินเลยนะครับ โอ้โห ดู <laughs> ห่อใหญ่ไม่ใหญ่ครับ นี่ ห่อใหญ่มากครับคุณผู้ชม แอ๊บปลาแอ๊บปลา
นี่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้พ่อเลย
โอ้โห
พ่อยกขึ้นมาเทียบหน้าเลย
นี่ครับวอดโอ้
โอ้โห
แอปปลาไข่
ใหญ่มาก
สุดยอดครับ
ไป นำไปลงเตาครับผม
พอหน่อย
เราใช้เป็นไฟถ่านนะครับผม
ใส่ลงไปแล้วครับ เอาการน้ำมันทับไปด้วยนะครับนี่
ทับให้มันอยู่ทรงเนาะ
อยู่ชมก่อน นี่ครับ เย็นเย็น
ใจเย็นครับพ่อคิดว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า
ครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงนี่สุกหรือว่าพลิกด้าน
ครึ่งชั่วโมงนี่เดี๋ยวว่าพริก
อ๋อ งั้นก็น่าจะด้านละครึ่งชั่วโมงก็1ชั่วโมงเนาะ
นั่นแหละ
โอเคครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาพลิกด้านกันครับผม ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนี่ ดูอีกด้านหนึ่งครับเป็นยังไง
โอ้
ร้อนนะพ่อ
ร้อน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 
ตึงโอ้นี่ไงข้างนี้ไหม้แล้วครับ
โอ้ย
ปึ๊บ
นี่
ดู นี่ด้านนี้เราก็รออีกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงละ
โอเคครับอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันครับผมตอนนี้หิวมากเลยครับ ทับไปอีกนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ น่าจะสุกแล้วนะพ่อเนาะ
แต่สุกแล้วก็สุกแล้ว
ข้างละครึ่งชั่วโมงครับผม
ครึ่งชั่วโมง
ไป
เอาละครับสุกแล้วครับ
ร้อนร้อน โอ้โห เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับคุณผู้ชม
โอ้โหหอมขนาดเลย
แอ๊บปลาไข่ครับผม ดูควันมัน ควันขโมงเลยหลายชั้นมากครับ
โอ้หลายขนาดเลยหลายชั้นเลย
โอ้ยยังไม่หมดครับ นี่โอ้ยนี่ไง ออกมาแล้วครับ โอ้ ร้อนร้อนร้อนโอ้
นี่ สุดยอด
สุดยอด
เฮ้ย
ดูไอมัน กลิ่นนี่แบบ
กินให้แท้เต็มที่เลย
มันหอมมากเลยคุณผู้ชมมันมีกลิ่นใบขมิ้นนะมันเข้ากันมากถ้าแอปเงี้ยต้องใช้ใบขมิ้นเลยคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวให้พ่อชิมนะครับ
นี่ค่ะ ใบขมิ้น โอ้ผมลองจิ้มนะครับนี่ครับนี่ครับไข่ ลองจิ้มนะครับ
คำแรกครับผม ผมนี่กลืนน้ำลายเลย เป็นไงบ้างครับ
อีกามั่วขนาด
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 นี่
สุดยอดครับ
ยืนยันแล้วครับผม
หมดเตะ
รสชาติเป็นไงพ่อมันเหมือนปลาซิวไหม
รสชาติมันกินมันหวานขนาดไหน ไข่มันครบอ่ะ
ไข่กรึบๆนะแล้วรสชาติมันเหมือนปลาซิวไหม
คล้ายๆปลาซิวนะ
คล้ายๆเนาะแล้วก้างอะไรมันพ่อเคี้ยวได้เลยไหม
โอ้ก้างนุ่มขนาด กินได้หมดเลย
ถ้าเทียบกับปลาซิวมันเหมือนกันไหมสมมติว่ามีสองห่อเนี่ยพ่อจะกินอันไหน
มันก็คล้ายๆกันนะเนาะ
คล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันนะ
ก็กินแทนกันได้นะ
กินแทนกันได้
พ่อลองชิมดูมันมีขี้ขมๆเหมือนปลาซิวไหม
อันนี้เนาะ นี่
เราหั่นก็ไม่เห็นขี้มันนะมีแต่ไข่ เนี่ยเดี๋ยวพ่อลองหักดูไข่มันหน่อยดิ
นี่
เนี่ย
นี่ไข่นี่
ไข่เนี่ยคุณผู้ชม ไปกินกับข้าวดีกว่าพ่อเนาะ
มันก็หมักขมนะ
ไม่ขมนะ
ไม่มีขม สุดยอดหอมมาก
ไปกินกับข้าวดีกว่านะเดี๋ยวผมนั่งกินกับพ่อนะครับวันนี้จะกินกับข้าวหิวแล้วครับ อยากกินมากครับผมกลิ่นหอมมาก
หอมขนาด
ขอชิมดูครับนี่เป็นหางนะครับ คือมีไข่ด้วยคุณผู้ชม ไข่มันกรึบๆเนาะ
ไข่กรึบ
เนื้อเยอะกว่าปลา คาซิวนะ
เนื้อเยอะปลาซิวหน่อย มันหมักมันมือหรอเนาะ
เข้าครับ อร่อยเมนูนี้อร่อยครับ เข้าอยู่
เมนูอะไรข้าวท่าอยู่
แต่ถ้าเอาจริงๆนะเทียบกับปลาซิวผมว่าปลาซิวอร่อยกว่านะเพราะมันมีกลิ่นมีขี้มีอะไรขมๆหน่อยอันนี้มันแบบ มันไข่อย่างเดียวครับ มันก็มีเนื้อ
นี่เดี๋ยวไข่มันเยอะเนาะ ไข่มันเยอะ
ไม่ผิดหวังครับ ของพ่อ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมไปทำอ่ะ หั่นพริกใส่เลย เนาะ
แม่น
หั่นพริกใส่ลงไปด้วยแล้วคลุก โอ้นี่ไข่เยอะนี่ด้วยหัวหางกินได้หมดอ่ะ
ได้หมดอ่ะ กลางหมักแข็งด้วยกลางมันนุ่มดีครับ
มันเป็นตัวเป็นตัวเลย
เป็นตัวเลย ปลาซิวตัวมันน้อยเลยนี่เดี๋ยวมันไม่ขี้ขมตรงกลมตรงกลมน้อยเนาะเนื้อขมเนี่ย <coughs> นี่นะครับ สุดยอดครับ สุดยอด
ผมว่าถ้ากินกับข้าวเนี่ย แอปอย่างเงี้ยอร่อยกว่าที่ทอดอีก ทอดนี่ต้องกินเล่น ถ้าทอดกินเล่นอร่อยอยู่ อร่อยจริงครับไม่ผิดหวัง
ครับเป็นตัวเป็นตัวแล้วครับเนี่ย
ไม่ต้องกลัวก้างเลย ไข่
ลูกโดด
<laughs> หัว
โห
กัดได้เลยครับ
กลางหมักแข็งมาเปียกนะ
จะไม่ต้องกลัวก้างจริง
นี่ผม
ไม่รู้สึกว่ามีก้างเลย
กินไปเนี่ยมันมาหูแล้วมีข้างมีก้างนะ เปื่อยไปหมดละ สุดยอดแล้วครับ
แอปปลาไข่
นี่ครับไข่หมกขนาด
ผมมาเจอในแมคโครไงเราเคยกินตอนที่ทอดอะเนาะมันก้างมันอ่อนๆอะ
กลางอ่อน
เราไปแอปนี่น่าจะเข้านะผมก็เลยลองเอามามันเข้าอยู่จริงนะ
เข้าแล้วเนี่ย เข้าเครื่องปรุงขนาดเนาะ เท้าแอปไปนะ อันเนี่ยเหมือนเขามีเนี่ยมันเป็นสุดยอดเนาะ
ใช่หอมมาก ข้าวแอปมันมีเครื่องไงพ่อ
เครื่อง
มีกลิ่นกระเทียมกลิ่นมะเขือเทศพวกเนี้ยมารวมกันมีกลิ่นใบขมิ้น
อืม
มันเลยทำให้เหมือนรู้สึกเหมือนอาหารนะกินกับข้าวแล้วมันอร่อยดีแต่ถ้าเอาไปทอดเฉยๆเนี่ยมันจะมีน้ำจิ้มกินกับแกล้ม
นั่นแหละ
กินกับแกล้มกินเล่นๆกินแบบ ทีละตัวทีละตัวเลยนี่
ตัวเลย
ไม่อะครึ่งตัวเพราะเราหั่นครึ่งไง
เนี่ย
ไข่มันก็กรึบๆนะ
ไข่มันกรึบๆเนาะ ครับ สุดยอด อร่อย
ทำได้อีกหลายเมนูเนี่ยผมว่าเอาไปทำแบบ ต้มส้ม ก็น่าจะเข้าอยู่เนาะ ต้มส้มใบมะขาม
นั่นเนาะไม่ไข่เนาะ
ฮะ อะไรวะเป็นตัวอะไร
มันตัวเลย
ดูไอมันดิ ความร้อนมัน
ครับมัน
อันนี้เหมือนกันครับนี่ ตัวอะไรตัวอะไรดูไอมันนะ พ่อดูไอมันนี่ <laughs> ข้าวหมดแล้วเอาคนครึ่งพ่อ ไปปิดท้ายเนาะ
หมดท้ายปิดท้าย
อันนี้หมดก่อนหมดอยู่แล้วครับเนี่ย จริงๆถ้ามีข้าวอยู่ก็กินอีกแล้วเนี่ย เนี่ยถามว่าอิ่มไหมอิ่มแล้วแต่มันก็กินได้อยู่นี่โอ้โหนี่พ่อดูของผมเนี่ยแน่ๆนี่ไข่แล้วเนี่ย
โอ้โหนะ
เอามาคุณผู้ชม
นี่ครับ
มา
กรึบกรึบอยู่นะ
ไข่ไหมครับ ผมว่าอย่างเงี้ยดีกว่าทอดอีก
ดีกะดีกะเนี่ย
ไม่มีน้ำมันด้วย
เดือดทอด เท้าทอดน้ำมันก็เยอะด้วยเนาะ ทอดในนั้นน้ำมันเยอะ
อันนี้ก็ใส่น้ำมันเข้าไปหน่อย
เห็นได้ แค่นิดเดียวเนาะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวผมลองชิมดูที่เป็นตัวนี้ก่อนนี่เป็นตัวเลยตัวเล็ก ตัวหนึ่งเลยเนี่ย นี่คุณผู้ชม มากินทั้งตัวเลยครับ
เนี่ยไข่อะครับเนี่ย อืมโอ้ไข่มันเต็มที่
ไข่มันกรึบๆดีมาก คนละหาง
อืม
เดี๋ยวจะปิดท้ายกันละ นี่ ปลาอย่างนี้มันไม่มีขี้เหรอคุณผู้ชมเนาะ
อืมเข้าท่าเข้าท่า
คอมเมนต์บอกหน่อยไม่เคยเห็นขี้มันเลยหรือมันขี้มันเล็กปิดท้ายแล้ว
ไม่เห็น อ่ะ
เนี่ยข้าวปิดท้ายกันแล้วครับ มากุ้ยอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้
นี่ เต็มคำครับ
อืม
ถ้ากินพริกได้ผมจะปิดพริกอีกสักเม็ดนึง
อืมอืม อืมสุดยอด
หมดพอ อร่อยจริง
อืมอร่อย
ผมชอบวันนี้ถือว่าอร่อย
อร่อยวันนี้อร่อยอร่อยผ่านผ่านผ่าน
ผ่านนะครับเมนูนี้ผ่านเดี๋ยววันหน้าอาจจะทำกินอีกวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้ครับแอ๊บปลาไข่ชุดปลาไผ่นะครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วไม่เหลือแล้วนี่เดี๋ยวตอง